เดี๋ยว
กูถ่ายคลิปไว้แล้วนะคะ
จริงๆแล้วเรื่องราวนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรขึ้นมาได้นะครับคุณผู้ชมแต่ก็กลายเป็นเรื่องไปซะได้ เรื่องราวของ สามีภรรยาดีกว่าคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับเขาขับรถเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่หมู่บ้านเขาแหละเขาน่าจะมาทำธุระ นะครับแน่นอนว่าแต่ขึ้นอยู่กับหมู่บ้านนะครับบางหมู่บ้านก็มีบางหมู่บ้านก็ไม่มีคือกรณีการแลกบัตรก่อนที่จะเข้าไปนะครับแต่ว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยเขามีราวกั้นนะครับราวกั้นเหมือนทางด่วนเพื่อให้แลกบัตรให้รถหยุด แต่ปรากฏว่านะครับรถ คันนี้นะครับเหมือนว่าเขาไม่รู้หรือว่ายังไงไม่ทราบเขาก็จะขับตามคันหน้าไปซึ่งเขาเห็นคันหน้าเนี่ยไม่ต้องแลกบัตรแน่นอนไม่ต้องแลกบัตรเพราะว่าเขาอยู่ในหมู่บ้านเขาก็ขับเข้าไปได้เลยนะครับ ปรากฏว่าก็จะขับตามไปแต่ไม้กั้นเนี่ยมันก็ฟาดลงมานะครับพอฟาดลงมารถก็เบรกกระทันหัน จึงเป็นเรื่องราวใหญ่โต เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 5.2 ครับเขาออกมาระบุข้อความเขาบอกว่าในรถเนี่ยมีเด็ก พฤติกรรมที่ถือมีดเนี่ยแสดงออกมาเนี่ยมันไม่สมควรพูดจาดีๆกันก็ได้แค่เรื่องเล็กๆที่ต่างคนต่างเข้าใจผิดพลาดกัน นี่ครับเรื่องของเรื่องก็คือเขาเล่าให้ฟังนะครับก็บอกขออนุญาตหาข้อมูลเรื่องยาวนิดนึงเหตุการณ์เกิดวันที่31ตุลาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆ เขาบอกว่าเขาเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับในค3คือไม่รู้ว่าต้องมีการแลกบัตรครับแต่เราเห็นว่ามีไม้กั้น แต่มีรถคันหน้าเนี่ยขับเข้าไปได้โดยไม่ต้องแลกบัตรเราคิดว่าไม่ต้องแลกเราก็เลยรีบขับตามคันหน้าไป เพราะมีรปภ.ผู้หญิงเนี่ยยืนตะเบะให้ ก็คิดว่า ก็คิดไม่ทันว่ารถในหมู่บ้านเนี่ยก็สามารถผ่านได้อยู่แล้วแล้วไม้กั้นมันก็ค่อยๆลงมากันรถเรา มีการเบรกกระทันหันเกิดขึ้น เราก็เลยเปิดกระจกพร้อมกับหยิบบัตรรปภ.ผู้หญิงก็พูดขึ้นมาว่าทำไมถึงไม่แลกบัตร แฟนเราก็เลยบอกไปว่าก็ไม่เห็นตะแบะใส่ก็เลยคิดว่าไปให้ไปเลยไปได้เลย แล้วรปภ.ก็พูดขึ้นว่าทำไมถึงไม่เปิดกระจก แฟนเขาก็บอกไปว่าผมไม่รู้ว่าต้องแลกบัตรก็เลยไม่ได้เปิดกระจก เธอบอกว่าเรายอมรับว่าเราผิดที่ไม่เปิดกระจกรปภ.ผู้ชายก็พูดขึ้นมาทันทีครับในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ตะโกนสวนขึ้นมาว่าไม่เคยเข้าด่านเก็บตังค์เหรอ ฝั่ง คนถ่ายคลิปก็บอกไปว่า เคยนี่น้ำเสียงนี่เริ่มมานี่นะครับตามที่เขาเขียนบรรยายไว้นี่เขาบอกว่า มันก็ต้องเข้าทีละคัน เข้าคันต่อคัน พูดแบบใส่อารมณ์นะเขาบอกแล้วก็เถียงกันแฟนเราก็โมโหเลยตะโกนถามไปว่าแล้วมึงจะเอายังไงรปภ.ผู้ชายคนนี้หยิบมีดขึ้นมาโวยวายเหมือนในคลิปลองไปดูครับ
เดี๋ยว
มึงเข้ามาเข้ามา เข้ามามึงเข้ามา
ได้
กูถ่ายคลิปไว้แล้วนะคะ
ได้ เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยว แม่จะลงไปเหรอ
นี่ครับสุดท้ายเนี่ยก็มีการลงจากรถไปนะครับคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็บอกว่าก็ลงจากรถไปแล้วก็ไปแจ้งนิติหมู่บ้านทางนิติเนี่ยก็เงียบไม่ได้ติดต่ออะไรกลับมาไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าขอแจ้งความข้อหาพยายามฆ่าได้ไหมตำรวจบอกว่าเหตุยังไม่เกิดเราก็เลยถามว่าแล้วจะแจ้งข้อหาอะไรได้บ้างตำรวจก็ไล่ให้เราไปคุยกับทนายห้องข้างๆแบบไม่เอาอะไรเลย พอเราเข้าพบทนายทนายบอกสามารถแจ้งข้อหาข่มขู่ได้แต่ต้องให้เราไปเอาชื่อรปภคนนี้เพราะจะมาแจ้งแบบลอยๆไม่มีชื่อไม่ได้ และแบบนี้จะทำยังไงต่อ นี่คุณผู้ชมโอ้โห เป็นเรื่องใหญ่โตไปเลยนะครับเพราะว่าคนอย่างนี้เนี่ยคุยกันก็คำต่อคำก็ทะเลาะกันแล้วเพราะต่างคนต่างหัวร้อนเนี่ยก็หยิบมีดขึ้นมาเลยรปภหมู่บ้านนี่ก็นักเลงเหลือเกินนะครับส่วนคนคนนี้เนี่ยก็บางทีก็ต้องรู้นะครับเพราะเขามีไม้กั้นเนี่ยนะครับก็ต้องหยุดนะครับหยุดแลกบัตรแต่อันดับแรกเลยคือต้องเปิดกระจกก่อนซึ่งเขาก็ยอมรับผิดนะครับที่เขาไม่หยุดรถไม่เปิดกระจกเพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ต้องมีมาตรการของเขาอยู่แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ไม่น่าจะเป็นเรื่องได้ครับ